ปี 2019 เดือนสิงหาคม ท่านประธานปาร์คฮันกิลได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารธุรกิจระดับโลกอย่าง Forbes Korea ซึ่งได้รับการตอบรับจากสมาชิกอย่างดี และในวันที่ 7 เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ท่านประธานก็ได้ร่วมอภิปรายอีกครั้ง พร้อมกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยชื่อดังอีก2ท่าน การอภิปรายครั้งนี้หยิบยกประเด็นการเติบโตที่แตกต่างของอะโทมี่และการบริหารกลยุทธ์ทั้งเรื่องสินค้าและสมาชิก ซึ่งเนื้อหาการอภิปรายทั้งหมดนี้ได้ถูกตีพิมพ์ออกไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงพลังความสามารถของธุรกิจอะโทมี่อย่างยอดเยี่ยม จาก 300 ผู้บริหารที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าร่วมงานประกาศรางวัลการพัฒนามนุษย์ในครั้งนี้ มีการประกาศรางวัลทั้งหมด 11 สาขา และหนึ่งในนั้น ท่านประธานปักฮันกิวของเรา ก็ได้รับรางวัลในสาขาการคิดค้นการปฏิรูป อะโทมี่ยังคงยึดมั่นในจิตวิญญาณดังคำคติพจน์ของเรา รอคอยกันอยู่ใช่ไหม คุณพ่อคุณแม่เตรียมช็อปสินค้าดีมีคุณภาพ ใหม่ล่าสุดของอะโทมี่ประเทศไทยได้เลย แปรงสีฟันที่มีขนแปรงที่หนานุ่ม ด้ามจับถนัดมือสำหรับคุณหนู แต่ยังคงดีไซน์เฉพาะแบบ diamond cut เอาไว้ พร้อมกับลวดลายแสนน่ารัก 1 กล่องมาในราคาปลีก 340 บาท ราคาสมาชิก 290 บาทเท่านั้น เปิดจำหน่ายวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ เจอกันที่ Atomy Shopping Mall นะคะ สำหรับหัวหน้าศูนย์ ตอนนี้ Atomy ได้เปิดใช้งานเว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ ให้เป็นระบบ global แล้ว คุณสามารถสมัครเปิดศูนย์ หรือดูแลบริหารจัดการได้เลยในนี้ และระบบยังมีการสรุปภาพรวมศูนย์ให้อีกด้วย เอาเป็นว่าสามารถไปดูวิธีใช้งานได้ใน Channel Atomy ก่อนได้เลย ใกล้ถึงเวลา Success Tour ประจำปีนี้แล้ว ครั้งแรกเดือนมีนาคม โอกาสสำหรับนักธุรกิจที่สามารถพิชิตเป้าหมาย จะได้ร่วมเดินทางไปเยือน Atomy สำนักงานใหญ่ และโรงงานผลิตสินค้าของ Atomy ด้วยตัวเอง พร้อมร่วมงานสัมมนา Success Academy อีกด้วย เอาล่ะ พร้อมแล้วก็ต้องลุยไปให้ถึงเป้า รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในเว็บไซต์ Atomy แล้ว วางแผนให้ชัดเจน แล้ววิ่งไปสู่จุดหมายกันเถอะ